นี่คือเรื่องเล่าหลอนๆจากโรงเรียนประจำชายล้วนของอำเภอศรีราชา ที่เล่าขานกันมาปากต่อปากจากรุ่นสู่รุ่นครับ ที่โรงเรียนอัสสัมชัญศรีราชานะครับจะมีบ่อน้ำเล็กๆที่เด็กๆเนี่ยเรียกกันติดปากว่าบ่อวิเชียรตำนานนี้ได้เริ่มต้นขึ้นในปี สองพันห้าร้อยสิบเอ็ด ครับ มีเด็กชายชั้นม สาม คนหนึ่งครับที่ชื่อว่านายวิเชียรเป็นนักกีฬาว่ายน้ำของโรงเรียนด้วยนะครับ แต่ว่าจู่ๆเนี่ยก็เกิดเหตุตะคริวกินขาในขณะที่เขาเนี่ยกำลังว่ายน้ำซึ่งโชคร้ายมากเลยครับที่เพื่อนๆเนี่ยคิดว่าเขาล้อเล่นครับ ก็เพราะว่าเขานะฮะเป็นนักกีฬาว่ายน้ำไง เพื่อนๆก็เลยเดินกลับหอ ทิ้งเขาเอาไว้อยู่ในบ่อครับ ร่างของวิเชียรนั้นค่อยๆดิ่งลงไปที่ก้นบ่อ และแน่นอนครับเขาจากโลกใบนี้ไปอย่างน่าเศร้ามากๆครับ หลายปีผ่านไปครับ เด็กๆพากันเล่าว่า ถ้าหากมองไปที่ผิวน้ำในตอนค่ำๆในบ่อนี้นะครับ จะเห็นเงาของเด็กชายปริศนาคนหนึ่งที่ยืนกวักมือช้าๆ เรียกให้เข้าไปหา บางคนใจไม่แข็งครับ เคยเดินตามร่างนั้นลงไปในน้ำและเขาก็ไม่ได้กลับขึ้นมาอีกเลยครับ ทุกวันนี้นะครับบ่อน้ำนั้นเนี่ยก็ได้ถูกบูรณะกลายเป็นบ่อน้ำที่มีชื่อว่าบ่อนักบุญหลุยส์แต่ก็ไม่มีใครรู้นะครับว่าวิญญาณของนายวิเชียรเนี่ยอาจจะยังวนเวียนขอความช่วยเหลืออยู่ที่นั่นก็ได้ และเรื่องราวของวิเชียรนะครับก็ได้ถูกนำไปดัดแปลงสร้างเป็นหนัง เรื่องเด็กหอในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า ด้วยนะครับ ไปหาดูกันได้ในตัว เอ็น สีแดงครับ แต่ถ้าหากว่าใครอยากให้นิกนะฮะเล่าเรื่องหลอนของโรงเรียนตัวเองเนี่ยคอมเมนต์หรือว่าจะแอบกระซิบ ไอ บี ส่งมานะครับ เรื่องไหนน่าสนใจเนี่ยจะได้เอามาเล่าให้กับเพื่อนๆฟังครับ